สวัสดีค่ะ กลับไปเที่ยว Nha Trang กันอีกแล้วนะคะ รอบนี้เราไปกันเดือนกันยา 67 นะคะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไปดูกันถึงกรุงเทพแล้วนะคะ รอบนี้เราขับรถมาเราจะฝากรถที่นี่นะคะ แล้วก็นอนพักที่นี่1 คืนเพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องออก
รถเยอะแยะเลยนะคะมีทั้ง ใต้ตึกแล้วก็มีด้านล่างด้วย
ตี 5 ค่ะไปสนามบินนะ เดี๋ยวมาดูโรงแรมกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
ด้านหน้าก็ยังมีที่พักอยู่เดียว เอ้ยไม่ใช่ที่จอด สวัสดีค่ะ วันนี้เราพักกันที่นี่นะคะ ที่พักอันนี้จะอยู่ตรง ดอนเมือง ฝั่งตรงข้ามดอนเมือง เพราะว่าพรุ่งนี้เราออกแต่เช้านะ แล้วก็เราจะ เอารถไปฝากจอด เดี๋ยวพาไปดูที่ฝากจอดรถด้วย แล้วก็ตรงนี้มีที่จอดเยอะแยะเลยที่นี่
อ๋อมันเป็นลิฟต์แบบ
ที่นี่จะมีทั้งแบบรายวันแล้วก็รายเดือนนะคะ
โล่ง เนี่ย เป็นลิฟต์โล่ง
ล็อบบี้จะอยู่ชั้นบน แล้วก็ด้านล่างตรงนี้มีซักอบรีดด้วยสะดวกดีเนาะ นี่ ไม่เห็นมันเดินขึ้นบันได ฟิตเนสเปิด 24 ชั่วโมงนะคะ เขาบอก มีลิฟต์น้อยๆ ตรงนี้ เซิร์นค่ะ โอเค แล้วก็ เช็คอินแล้วเนาะ
หนึ่งสาม
ว้ายอยู่ข้างกันเลย
อืม เสียงดังเนอะโทละ
โอเค นี่ก็คือห้อง
อันนี้เป็นห้อง
ของเราเป็นเตียงเดียวเหรอ
อ่า ใช่ใช่อันนี้เป็นห้องแบบ standard
เดี๋ยวเอาวางตรงนี้สิ
king อืม
Standard King
อืม
พื้นก็เหมือนไม่สะอาดแต่ก็สะอาดนะ
อันนี้เขาเรียกว่าพื้นเป็นอะไรนะหินขัดใช่ป่ะ
หินขัด
เออ
มันอารมณ์เหมือนอพาร์ตเมนต์
เหมือนเขาเป็นอพาร์ตเมนต์มีรายเดือนด้วยแล้วก็เป็นโรงแรมรายวันด้วย
เนี่ยเขาจะมีตู้เย็นให้อันนี้ห้องเรา ถ้าห้องนู้นจะเป็นตู้เย็นเล็กใช่ไหม
ถ้าห้อง เตียงแยกกับของเพื่อนอีกห้องหนึ่งอ่ะ จะเป็นห้อง deluxe แต่ deluxe จะเป็นตู้เย็นเล็ก
มีระเบียง
แต่ที่เราเลือก standard เพราะเป็นตู้เย็นใหญ่ เราต้องการใช้ช่อง freeze เราจะแช่ของ
วันนี้เราจะใช้ช่องฟรีซ
มีครัว มีเตา มี hood ดูด มีไมโครเวฟ
เพราะว่ามันเป็นรายเดือนนะเนาะ แล้วห้องนู้นจะมีไหม
เหมือนกัน
ก็มีเหมือนกัน
เออห้องนี้เหมือนกันห้อง standard ก็คือแบบนี้เลย850ประมาณเนี้ย
รายเดือนเท่าไหร่รู้ปะ
ไม่รู้ แต่รายวัน850
ที่จอดรถเยอะเนาะ มีค่อนข้างครบครันเนาะ
ที่จอดรถในร่มด้วย อยู่ใต้ตึกเออ
มีตู้ซักผ้าอยู่ใต้นี้เลย เซเว่นก็อยู่ข้างนอกแล้วหน้าซอยนี่คือแบบ
เนี่ยเซเว่นอยู่หน้าซอยนิดเดียว
ของกินเยอะมากอะของกินเต็มเลย
ตู้เสื้อผ้าเซฟ อ๋อ
เราก็จะนอนที่นี่ เดี๋ยวตีอะไรออก
หนึ่งคืน เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินที่สนามบินดอนเมืองตี 5เราก็ออกจากที่นี่ตี 4เอารถไปฝากจอดไว้แล้วก็สนามบิน
เธอรถไปฝากจอด เดี๋ยวเอากล้องไปถ่ายด้วยนะ
ใช่ เออ
เดี๋ยวจะไปถ่ายที่จอดรถ
เราจะจอดไว้ 5 วัน
โอเค
ฝากรถไว้แถวนี้
เผื่อใครจะไปเที่ยวเนาะ เป็นช้อย ไปละ เดี๋ยวไปฟิตเนสหรือเปล่า
ไป
เดี๋ยวพาไปดูฟิตเนสด้วย
ดูตอนกลางคืนนะครับ อ๋อ ชั้นล็อบบี้เขาก็จะมีบาร์ มีโต๊ะพูล แล้วก็ตรงนี้จะเป็นร้านอาหาร นี่ สองทุ่มครึ่ง ก็ยังเปิดอยู่ ก็มีฟิตเนส ต้องแตะบัตรเขาก็ โอ้ฟิตเนสดีเลย เดินออกหน้าปากซอยมาก็มีร้านเยอะแยะนะครับนี่มีร้านนวดเซเว่น มีร้านขายยาร้านข้าว ก็คือทั้งซอยเลยตรงนู้นก็มีอีกเซเว่นหนึ่งมีโลตัสด้วย ก็ของกินเยอะ แต่ ถ้ามีรถส่วนตัวก็โอเคนะโรงแรมเนี้ยที่จอดรถดีในร่มที่จอดรถเยอะ แต่คือว่ามันต้องเข้าซอยมาลึกหน่อยแล้วก็เลี้ยวเข้าซอยอีกที ถ้ารถส่วนตัวนี้สะดวกมากๆ ที่นี่ถ้าเกิดเรากระเป๋าเยอะหนักเขาก็มีลิฟต์นะครับ ขึ้นได้ ถ้าตอนกลับน้ำหนักเกิน
โอเค Hi
ที่เช็คนะ ครับ
Good morning. ของโรงแรมนะคะเขาก็จะมีรถตู้บริการด้วยฟรีแต่ว่าคุณต้อง book เร็วๆนะเมื่อคืนเรามา book ก็คือเต็มไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้อง รอแท็กซี่ค่ะ
สนามบินดอนเมือง
ตี 5
เวลาตี 5
นี้เราก็มี เด็กไปด้วยนะคะ สัมภาระก็จะรุงรังนิดนึงเดี๋ยวเราไปดูว่าพาไปเด็กไปเที่ยวมันมีอุปสรรคกันไหมสำหรับ Nha Trang โอเคเราก็จะใช้เล้านะคะเล้าอันนี้ก็อยู่ตรงพอตรวจอันนี้เสร็จแล้วก็ ใช้เลยเพราะว่าจริงๆเรายังไม่เคยมาที่นี่ ยังไม่เคยใช้เล้าที่ดอนเมืองเลย มาที่เคาน์เตอร์เสร็จแล้วลงไปชั้นล่างเลยนะคะ
ที่ดอนเมืองมีอยู่2ที่ก็คือมีของเรานี่1ที่แล้วก็มีมิราเคิลมีแค่2เรานี่แหละ
อืม
ดอนเมือง
เรายังไม่เคยใช้เนาะ
ฝั่งต่างประเทศนะ
เดี๋ยวเริ่มตรงนี้ก่อนนะคะก็จะเป็นข้าวมันไก่ โอ้น่ากินจังเลยนะ นี่
อ๋อแต่นี้เป็นผักรวม
ข้าวผัด มันเป็นผัดผัก
นี่มักกะโรนีครับ
มักกะโรนีอีกแล้วเหรอ ซูชิเป็นซูชิเป็น
คืออะไรอ่ะ
ญี่ปุ่นหน่อยๆแล้วก็จะเป็นโซนสลัดนะคะ ก็จะมี ขนมปังกรอบลูกเกดท็อปปิ้งเยอะแยะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนดื่มแล้วก็กาแฟชากาแฟคอนเฟลก ขนมปัง แล้วก็มีแซนด์วิชตรงนี้ เป็นผักมีทูน่าแล้วก็มีชีสนะคะ หน้านี้เป็น ข้าวต้ม คาโบ สปาเกตตี้ โจ๊กเหรอ
ซุปครีมหัวหอมอ๋อเป็นซุปครีม
น่ากินนะ
ซุปไก่น้ำใส เป็นเหมือนไก่อันนี้คืออะไรอ่ะ
หัวไชเท้า
หัวไชเท้า
โอเคแล้วก็มี น้ำชา
อ๋อนี่เป็นพวกชา
เหรอ อ่ะก็น้ำดื่ม ไม่มีเบียร์
ที่ตัดสินใจง่ายเพราะอะไรรู้ไหม ให้ถ่าย
มีไฟทอง
อันนี้ด้วย
ลอดช่อง
น่ากิน
ขนมแต่เช้าเลยอ่ะไปค่ะ
อ๋อแล้วตรงนู้นเป็นพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์อ๋อแอลกอฮอล์อยู่ตรงนู้นโอเค
ต้องไปสั่งถ้าจะทำ ช็อกโกแลตแล้วก็พวก กาแฟ ชู
อร่อยมากเลยอ่ะอืม
ซุปอ่ะ แต่นี่อาหารก็เยอะดีนะ
ฉันว่าอาหารที่นี่รสชาติดีกว่า อร่อยเนาะ ข้าวมันไก่ที่นี่ก็คือก็ดีชุ่มอร่อยดีอ่ะ ถ้ามีของที่ให้เลือกเลือกที่นี่
ชอบนี่ใช่ไหม
อืมเนี่ยอร่อยมากเดี๋ยวจะชิมคาโบ
คาโบต้องอร่อยแน่เลย
นั่นน่ะดิ
ขนาดซุปครีมยังโอเค ไม่หาเนี่ย
โอเคของหวานมาแล้วจ้าเดี๋ยวจะชิมว่าลอดช่องเป็นลอดช่องอะไร
ชิมก่อน
สิงคโปร์หรือว่าลอดช่องอ๋อช่องธรรมดาโอเคโอเค
รสช่องธรรมดา
ชิมนะคะ อร่อยดีแล้วเขาก็มีถั่วให้ด้วย
ครีมอะไรก่อนเลยดีกว่า
ใช่โอเคออกจากที่
ต้องรอ
ตรวจคนเข้าเมืองแล้วนะคะเราก็ไปซื้อซิมกัน แล้วเดี๋ยวเรารับกระเป๋าคราวที่แล้วที่เรามานะคะเราก็ซื้อร้านนี่แหละร้านสุดท้ายนี่นะเดี๋ยวดูราคาดีว่าเหมือนเดิมหรือเปล่า
Unlimited
Unlimited How many days?
Five.
5 days.
อะไรอ่ะ
วันนี้ rate 1 US เท่านี้
อ่ะ
วันนี้เดือนกันยา 2024
อืม
อ่ะ เมื่อกี้เราแลกเป็น100 US ได้มาเท่านี้ใช่ไหมปึ๊บ เสร็จแล้วก็ซื้อซิมการ์ด ไป 220,000 สองอันก็ 440,000เออซิมการ์ดเนี่ยราคาเดียวกันหมดเลยนะ มันจะใช้มีตั้งแต่แบบ1อาทิตย์ จนถึง15วันอ่ะเขาก็ถามเราว่าอยู่กี่วันอย่างเมื่อกี้เราบอกว่าเรามาอยู่5คืนเขาก็เลยบอกอ๋ออย่างนั้นเดี๋ยวเอาแบบ7วันให้ หรือว่าใครไปมาเป็นแบบอาทิตย์เป็น10วันเดี๋ยวเขาก็แบบ15วันให้ ราคาเดียวกัน unlimit เหมือนกัน เออ
เดี๋ยวรอบนี้เราลองยี่ห้อใหม่เพราะว่าอันเนี้ยไม่มี
Westel ไม่มีแล้วคราวแล้วเราใช้ก็โอเคนะแต่รอบนี้เขาบอกว่าให้เราใช้ VinaPhone เนี่ยคือเขาบอกว่า best แล้วก็ลองดู
เดี๋ยวจะมาบอกว่ามันโอเคไหมวีน่าโฟน
เออ ไหนวะ ไหนวะ ชื่อหาย
เขาลืมหรือเปล่า
หายกูแย่แล้ว ไหนวะ
เขาลืมหรือเปล่าเนี่ย
อะ ลืมเราทำยังไง
มีหรือเปล่ามีไหม <laughs> เขาไม่คิดจะมารับเราเหรอ
หวังมากเลย
เขาไม่คิดจะมารับเราเหรอ อ๋อเสาหกเขาบอก ฮัลโหล นี่ตรงนู้นไม่มี <laughs> เดินออกมานะคะ ก็จะมี bus ticket นะคะ อยู่ประมาณเสาที่เบอร์4นะ bus ticket bus ticket this is price right?
That's 65,000 for one person.
โอเค เขาบอกประมาณ 15,000
To city center.
โอเค
My bus will
อ๋อ yes
street, street.
โอเค มันก็จะจอดตามนี้นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปลงไปให้นะ แล้วก็ stay here.
Yes, column 3.
อ๋อ เบอร์3นะคะ ยืนรอรถนะ ซื้อตั๋วแล้วก็ไปรอที่เบอร์3ก็จะเป็นรถแบบนี้มา โอเค วันนี้เราก็ จองเป็นบัสอันนี้นะคะ คือถ้ามา 4คนขึ้นไปเนี่ย คิดว่า แบบนี้สะดวกกว่า เพราะว่าเขาส่งถึงหน้าโรงแรม เราไม่ต้อง ไปต่อไปรถบัสแล้วมันไปลง center center เสร็จเราก็ต้องต่อไปโรงแรมอีก ถ้าโรงแรมไม่อยู่แถวนั้นจริงๆนะ แต่เราเคยเห็นสถานีแล้ว ก็ งานก็ต้องต่อรถอะเดินก็ได้แหละ แต่แอบร้อนแล้วก็ลำบากนิดนึง เอาไปเลย
600,000 ดอง 600,000 ดอง15ที่นั่ง
600,000
ใหญ่ๆเลยขนกระเป๋าสบายๆ
600,000 ดอง 15ที่นั่งเมื่อกี้65,000
ฮะ
65,000
อะไร
นู่นน่ะ
เออ
คนละ
ก็อย่างเงี้ยเรามากัน7คนน่ะ 7 6 42ก็400,000กว่า เพิ่มมานี้อีกแสนกว่าดองแสนกว่าดองมันไม่กี่บาทเองนั่งส่วนตัวไปส่งถึงหน้าโรงแรมเลย
ใช่ไม่ต้องลากกระเป๋าแล้วเนี่ยยิ่งมีเด็กอย่างเงี้ยคือถ้ามีเด็กอย่างนี้แล้วมาเด็กหลายคนอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่ถ้าเรามากันสองคนเป็นคู่อะไรเงี้ยก็นั่งอย่างเงี้ยคุ้มแต่ถ้าแบบสี่คนน่ะเอาเป็นรถตู้ธรรมดาก็ได้ถูกกว่านี้
แบบนี้เลย เป็นนางนู้น ใช่รอบที่แล้วเรานั่งสี่คนเนาะ
จะ เออหรือว่ารถเก๋งก็ได้ ขึ้นด้านไหนวะเนี่ย
ผลมา เนาะ โอเคถึงแล้วเขาก็มาจอดตรงนี้นะคะ รถเนี่ยเราจองมาใช่แต่ว่าเงินเรายังไม่ได้จ่ายเราก็ถึงแล้วค่อยจ่ายนะ โรงแรมที่เรานอนก็คืออันนี้นะคะ
โอเค
V Hotel รอบนี้เรามานอนตรงกลางดีกว่า
ถ้าได้ อ๋อ
ใกล้กว่า หมดแล้วนะ ตอนนี้คือ เข้าห้องยังไม่ได้นะเดี๋ยวฝากกระเป๋าไว้ก่อนเดี๋ยวไปหาของกินก่อนเนาะ มอเตอร์ไซค์ที่เดิมนะคะอ่ะมาถึงแล้วนะคะร้านเช่ามอเตอร์ไซค์ร้านเดิม อันนี้เราเช่าเท่าไหร่อ่ะ150,000
วันละ150,000
วันละ150,000
Easy Rider ปีแล้วเราก็มาเช่าที่นี่
ปีที่แล้วเราก็มาเช่าที่นี่นะคะ
เอาไปเร็วๆไปเร็วๆไม่
ไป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 
ก็ออกเอกสารวางบัตรกันให้เรียบร้อยนะคะ
โอเคตอนนี้เราได้มอเตอร์ไซค์แล้วนะคะนี่
สลับบ้าง
ก็ต้องใส่หมวกนะ
อ๋อนี่พาโนอยู่นี่
อ่ะเราก็มา แวะร้านนี้ก่อนนะคะ
อ๋อ 500,000ละ แล้วมีอะไรวะ
โดยบังเอิญ มันจะเหมือนแบบเป็นทัวร์ลงอะ นี่แล้วเขาก็จะห้องครัวก็จะอยู่ด้านหน้าตรงนี้เลย
อ๋อเออซิม อีก400,000สองอันไงสองอันไง เอออันละ220,000เออใช่ไหมอันนี้เหลือ1,300,000ใช่แล้วแรกมา2,400,000นะ
หอม
โอเค ล้านหนึ่งนี่เท่าไหร่วะ1,500
ก็จะลวกในหม้ออุ่น
อ๋อก็เหลือ1,000 กว่าบาท เออ อืม งั้นเดี๋ยวแลก เดี๋ยวนะ100ก็3,000ประมาณ3,500ใช่ไหม
อ่ะอันนี้ของเธอเป็นเนื้อหรือเปล่าฉันว่าเหมือนหมูเลย
ซีอิ๊วซีอิ๊วไม่ใช่น้ำปลา เดี๋ยวได้อยู่ อ๋อเส้นเฝอ นี่ดูเนื้อ
โอ้อันนี้มันสามชั้นนะครับ
เออสามชั้นเลยเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวหมูสามชั้นครับ
โทษ แท่งหลบหน่อย ชิมแล้วนะ โอ้น้ำซุป ขอหน่อยได้ไหมเนี่ย น้ำซุปเด็ดเลย
อร่อยจริงเหรอ อูมามิ
เห็นใสๆแต่แม่งมีรสชาติ
เป็นไงบ้างคะเสียงที่สอง
มีรสชาติเทก็ค่อยๆเทดิ
ไหนคะ
เผ็ดนะมึง
แซ่บอูมามิ
เอาตะเกียบมาดิเอาปักไว้เลยเดี๋ยวไม่ก็เอาไว้ไม่
เขาเอาอันนี้มาให้ด้วยเขาบอกว่าให้คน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 แล้วก็ใส่ในนี้นะคะมีใครอยากจะลองไหมคะ
อ๋อนั่นก็มีเครื่องปรุงนี่
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ
เครื่องปรุงคล้ายๆฮ่องกง ใช่ไหมนี่ไงอันนี้ก็พริกเหมือนกัน
อันนี้ของเราจะเป็น
ลองอันนี้ดีกว่า
มีสองเนื้อนะอาจจะเป็นแบบเนื้อตุ๋นด้วยแล้วก็เนื้อสดมั้งไม่รู้เหมือนกัน นี่นะ ปรุงแล้วเป็นยังไงบ้างครับ อันนี้คือพริกปั่นเฉยๆ
หืม อุ้ยนี่เผ็ด แซ่บเลยอะ ใส่ไปครึ่งช้อน
ตกลงของเขาอร่อยกว่าใช่ไหม
มันแซ่บ แต่ว่าพริกน้ำส้มก็ไม่ค่อยนะ
มันไม่เปรี้ยวหรอไม่เปรี้ยวก็ใส่น้ำมะนาวดิ
มันไม่เปรี้ยวแต่มันเผ็ด
เอออร่อยว่ะ ดีจริงอันนี้อร่อยเหรอ
มีรสชาติ
ได้ค่ะใส่เลย เอานี่แต่เราเตรียมอันนี้ของเรามาด้วยคือพริกแห้ง น้ำมัน พริกนะคะ
ไอพริกต้มมันเนี่ยนะเออของมันอ่ะอร่อย
หัวต้นหอมที่นี่ก็ใส่มาแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นไงเนี่ยที่เขาปรุงให้เนี่ย ร้านนี้นะคะมันเหมือนร้านแบบทัวร์มาลงอ่ะ มันร้านทัวร์มาลงเรา ร้านที่เราจะไปหาไม่เจอมันปักหมุดมั่วนะคะเอาแปะไว้ก่อน แล้วก็ มีทัวร์มาก็เลยเอาร้านนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าหิวกันแล้วไม่ไหว
เฝอ ฟุกหลง
สรุปก็คือ
ต้องได้ฟุกต้องได้ด้วยแหละ
ได้อยู่
50,075 บาท
ไปค่ะ เรากำลังไปแลกเงินกันนะคะ ที่ร้านทองเจ้าเดิม เห็นตลาดตรงนี้ไหม ก็คือร้านทองก็จะอยู่ใกล้ๆนี่แหละ การแลกเงินนะคะ เราก็ไม่ต้องใช้อะไรเลย ถือดอลลาร์มาก็แลกได้เลยนะคะ ร้านอยู่เยื้องกับป้ายใหญ่ๆของทางเข้าตลาดนะ หาไม่ยากจ้ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปเดินตลาดกันนะคะ ไหนๆก็ผ่านมาทางนี้แล้วเนาะ ไปชะแวบดูหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้างเหมือนเดิมไหม ขี่ตรงเข้ามาเลยนะคะ ก็จะมีที่จอดมอเตอร์ไซค์ อยู่ด้านหน้าทางเข้านะคะ จอดรถตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็ได้ ทางขวาก็ได้ ถ้าเป็นที่จอดเดี๋ยวเขาก็มีคนมาเก็บแจกคูปอง แล้วก็เก็บเงินตอน ที่เราเสร็จแล้วนะคะ ราคาจอดรถก็จะอยู่ที่ประมาณ 5,000 ดองนะคะ ก็ประมาณ 7.5 บาท อย่าทำบัตรหายนะคะ เพราะว่าต้องใช้ตอนคืนรถนะ เข้ามาข้างในแล้วนะคะ ชั้นบนก็ จะเป็นขายสินค้า เสมือนจริงประมาณนั้น <laughs> มีทุกอย่าง กระโปรงกระเป๋าต่อไปนะคะ พอใจเขาก็ขายไม่พอใจเขาก็ไม่ขายนะคะ เกาหลีเยอะมาก เท่าที่สังเกตนะคะ ร้านเก่าๆก็ไม่ค่อยมีแล้ว ปีที่แล้วที่เรามาจะเป็นร้านใหม่ๆ แล้วก็มีร้านเปิดเยอะขึ้น คือแน่นเลยนะชั้น2เนี่ย
อันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของชั้นที่1นะ ชั้นที่1ก็คือชั้นล่าง ชั้นล่างเนี่ยจะขายของพวกแบบจุกจิก เครื่องเทศ กิฟต์ช็อป ของเล่น ของฝาก เครื่องครัว อะไรพวกเนี้ย ถั่ว จริงๆมาหาซื้อที่นี่ก็ได้นะ บางอย่างก็มีแอบแพง เพราะว่าแบบเขาก็คิดว่าเราเป็นนักท่องเที่ยวเขาไม่รู้ราคาอะไรประมาณเนี้ย พวกของฝากของแห้งของทะเลนะคะ ก็คล้ายๆบ้านเราเลย จะมีที่ไม่เหมือนก็คือมีตุ๊กแกตากแห้งกับ ม้าน้ำตากแห้งนะคะ บ้านเราไม่ให้ขายแล้วนะ ม้าน้ำตากแห้ง สมัยก่อนยังเห็นอยู่นะ แล้วก็จะมีพวกลูกอมเยลลี่อะไรพวกเนี้ย คือถ้าเกิดเป็นพวกเยลลี่ก็สามารถไปซื้อในห้างได้นะ ตรงนี้เรามาถามเยลลี่ไอ้แบนๆน่ะ มันแพงกว่า เขาคิดว่าเราไม่รู้ราคา ก็เอาเป็นว่าใครสะดวกที่ไหนก็ซื้อ ราคาเนี่ยมันสามารถต่อรองได้ อันนี้ก็อยู่ที่ skill ของตัวเองแล้วนะคะ ส่วนตัวเราไม่ได้ซื้อของฝากที่นี่เลย เพราะว่าเราไปซื้อเอาในห้างมันชัวร์ดี ทางออกที่นี่ก็มีหลายทางนะคะ กรุณาจำให้ดีนะคะ มันหลงจะหาไม่เจอนะ ขนาดเรามา 2-3 รอบแล้วยังเดินวนงงจ้ะ
นี่ก็มี
กลับมาโรงแรมแล้วนะคะมาดูห้องกันนะ
เซฟมีไดร์เป่าผมให้นะคะ ไม้แขวนเสื้อ มีเสื้อคลุม อยู่ด้านนอกห้องน้ำตรงนี้ นี่เปิดผ้าม่านแล้วก็
อ๋อแต่เลยอยู่ฝั่งนู้น
เห็น อะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรนะ
วินเพอร์แลนด์
วินเพอร์นิดเดียว อันนี้มันไอเนี่ยนี่
อันนี้ก็คือหน้าดอกบัวเลยเนี่ยอาคารดอกบัวนี่ไง
อ๋อดอกบัวก็อยู่ตรงนี้เอง
เออ
ก็ไม่เองนะ เดินจริงก็ ไกลอยู่
แล้วพรุ่งนี้เราย้ายห้อง
ใช่ใช่
มันผิดที่ trip.com
รู้สึก Agoda ก็จะเป็นรูปคือเขาลงรูปแบบบางรูปก็เป็นห้องไม่มีระเบียงแต่บางรูปก็เป็นห้องมีระเบียง เราก็เลยอ่ะตกลงยังไงกันแน่อะไรเงี้ย เราก็เลยไปถามเขาว่าเปิดให้เขาดูว่าแต่ในใบจองใน Trip.com ของเราอ่ะเป็นรูปที่มีระเบียงหมดเลย เขาก็บอกว่าแต่เออก็ขอโทษด้วยอ่ะมันเหมือนกันอาจจะ
อืม
ทำให้เข้าใจผิดก็แต่วันนี้ห้องเต็มก็ให้นอนห้องนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาย้าย
อืม อ่ะแต่ ก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมีห้องหรือเปล่าคือแต่ถ้ามีห้องระเบียงเขาก็จะเปลี่ยนให้
ไม่มีเขาบอกว่ามีพรุ่งนี้นะ เออ
อืม
นะ บอกอีกซอยนึงอีกซอยนึง
ไม่รู้เรื่อง ถามครับ
บาร์บีคิวบุฟเฟ่
อ้าว
เนาะ
โอเค วันนี้เรามากินบุฟเฟ่ร้านนี้นะคะ มันก็คือร้านหมูกระทะที่เราเคยกินน่ะ เมื่อก่อนมันอยู่ตรงนั้นที่เคยทำคลิปเก่านะ แต่ย้ายมานี่ ซึ่งก็ไม่เข้าใจว่าเปลี่ยนชื่อทำไม งง อ่ะ เดี๋ยวมาดู ราคา โอ้ sorry นี่เหรอ นี่เลยค่ะ ราคาเหรอ เดี๋ยวไปดูข้างใน ร้านก็ใหญ่นะ เหมือนเดิม ใหญ่เหมือนเดิม แต่ไม่ค่อยมีคนงงมาก
รอบที่แล้วที่เรามานะคะ คือคนเยอะมาก แทบจะไม่มีโต๊ะเลย แต่ว่ารอบนี้มาไม่มีคน
อุ้ยอุ้ย
และอาหารเขาก็ยังสดเหมือนเดิมนะ ดูดิ ดูกุ้งดิ มีกุ้ง มีปู มีหอยหอยก็คือดีกุ้งก็คือดิ้น
โอ้ยหล่นแล้วอ่ะ เก็บมาหน่อยนะ
ปูยังดิ้นก็มี เนี่ย จานชามอะไรเขาก็จัดเหมือนเดิม โต๊ะเก้าอี้ก็คือเหมือนเดิม เพื่อนที่มาด้วยกันรอบแล้วยังบอก พี่ร้านนี้ชัวร์แน่นอน หนูจำโต๊ะได้
ได้
<chuckles> คือจำได้แม้กระทั่งโต๊ะนะคะ อันนี้มันก็เป็นประมาณ6โมงทุ่มหนึ่งประมาณเนี้ย ก็สามารถหยิบได้หมดเลยนะคะก็จะมีทั้งต้มแล้วก็มีทั้งย่าง
ก็จะเป็นหอยนะคะหอยอันนี้อร่อยมาก ดี
หยิบได้ทั้งหมด หอยนี่คือดีมากตักเลยจ้ะ
อันนี้ก็อร่อย
อันนี้อร่อยมาก เราจะชอบมาร้านหมูกระทะก่อน
ต้ม
เพราะว่าร้านหมูกระทะเนี่ยจะมีของกินเยอะ
ซุปไข่
ซึ่งเราสามารถจะชิมได้แล้วเราจะรู้ว่า อ๋อ อันนี้มันเป็นอย่างนี้อันนี้มันเป็นอย่างนี้แล้วถ้าเราอยากกินอีกอะ
อันนี้ก็จะเป็น ผักสลัดเครื่องจิ้มน้ำจิ้ม
เวลาเราไปที่อื่นน่ะ เราก็จะสามารถสั่งได้ เพราะเรารู้แล้วไงว่าอันนี้มันอร่อย อันนี้มันไม่อร่อย อะไรแบบเนี้ย เนี่ย อย่างยำแมงกะพรุนพวกเนี้ย ถ้าไปตามร้านซีฟู้ดนะ
ยำนะคะ
มี 200
อันนี้
จานละนะ
หอยเสี่ยวเหรอ
ส่วนของกินเล่นพวกนี้ก็หยิบได้เลยนะคะแหนมนงแหนมเนืองอะไรพวกเนี้ย
งอ
คุณป้าน่ารักมาก คุณป้า
อันนี้จะเป็นโซนผลไม้นะคะ เวอร์วังสุด เริ่มแล้วนะจ๊ะ เริ่มแล้วนะจ๊ะ โอเค เราจะมาลอง ที่เราอยากกินมากนั่นก็คือบั๋นเสี่ยวนะคะ นี่ วันนี้เราไม่ได้ไปขับรถหากินละ ดูความกรอบมันดิ คือแบบกรอบนะ ก็จิ้มน้ำจิ้มค่ะ ย่างอะไร
มาที่นี่นะคะ คือคิดถึงหอยมากนะ มันอร่อยมากเลยเธอ หอยที่นี่นะ คือสดแล้วก็ดีทุกตัว ปกติเราเป็นคนไม่ค่อยกินหอยนะ เพราะว่ากินหอยบ้านเราคือถ้าเจอสดก็ดี ถ้าไม่เจอสดก็ง่อยเลยอย่างเงี้ย มันเหม็นน่ะ แล้วก็หอยอะไรก็ไม่รู้ฉันก็กินทุกหอยเลยจ้า
อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวแกะดูก่อน ป้าบอกไปเลยอร่อย คล้ายๆคราวที่แล้ว คือก็จะเป็น แป้งอันนี้แล้วข้างในก็จะเป็นไส้กุ้งแห้งค่ะ ไส้กุ้งแห้ง แป้งอันนี้มีขายในซูเปอร์ด้วยนะ โอเค เราก็ไปเอามันแก้วมานะคะ เราก็จิ้มพริกเกลือดูดิว่ามันจะเป็นพริกกับเกลือเหมือนบ้านเราจริงไหมมันเขาจะปรับปรุงหรือยัง เกลือ พริกกับเกลือของแท้ ไม่มี น้ำตาลเลย อันเนี้ย มันอยู่ในโหมดขนมนะ แต่ว่าเป็นกุ้งแห้งแปะ ซึ่ง ไม่รู้ว่า อะไร เรียกว่าโมจิไส้กุ้งแห้งจ้ะ
น้ำนี่ต้องใส่เลยป่ะ
ใส่เลยค่ะ เอาอะไรเดี๋ยวเอาไปซื้อให้ค่ะ
น้ำเปล่าดีกว่า
เปิดเลยค่ะ
เนื้อ น้ำชามันหวาน
ใช่
เขาต้องบีบไอ้นี่ใส่ต้องพริกอ่ะ
หวาน
แป้งมันอร่อยนะ ข้างในมันเป็นไส้แบบ ต้องเรียกว่าอะไรวะ
แต่ว่าไปซื้อให้ก่อนก็ได้
นี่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 
ไส้ถั่วเหลืองใส่กุ้งแห้ง
สองขวด
ถั่วเหลืองใส่กุ้งแห้ง แล้วก็ ใส่อะไรเนี่ยอะไรดำๆเนี่ย พริกไทย ถั่วเหลืองกุ้งแห้งพริกไทย ประหลาดมาก แต่แป้งอร่อยมาก แล้วก็ ที่มาอยู่ตรงนี้ ป้าแป้งถามว่านี่คือขนมชั้นหรือเปล่า จะเอามาชิมให้เขาดูนะคะ
แต่
แล้วขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวฟังนี่อ่ะ น้ำเปล่าต้องเข้านะอันนี้
น่าจะมีน้ำเปล่าให้อย่างดีกว่า
คล้ายๆขนมชั้น แต่ไม่เหนียวขนาดขนมชั้น เป็นแป้งนั่นแหละ แต่ไม่เหนียวเท่าขนมชั้นบ้านเรา พอจะแทนกันได้ ถ้าคนอยากกิน
ขนมอันนี้นะคะ
อ๋อ
มันเหมือนขนมต้มบ้านเรา แต่ข้างในไม่ใช่ ข้างในมันเป็นไส้ถั่วเหลืองเฉยๆ แล้วก็แต่ที่มัน Amazing ก็คือไอ้ตัวแป้งเนี่ย มันเหมือนขนมต้ม แต่มันไม่ใช่อ่ะ มันมีอะไร มันมีเนื้อมะพร้าวแบบ กรอบๆอ่ะ กินเข้าไปแล้วกรอบๆ เหนียวๆด้วย อร่อยดี
มึงจะหลับได้อย่างเมื่อกี้น่ะ
แปลก
นั่ง
เป็นไงบ้างร้านนี้ เหมือนเดิม
ถามตาอ้วนนะคะตาอ้วนบอกว่า
ไม่เหมือนเพราะอะไร
น้อย
ไม่ work ของน้อย
น้อยลงเยอะเลย
นี่ยังว่าของน้อยอีกเหรอ
เหมือนเดิมนะ
ฉันก็ว่ามันเหมือนเดิมนะ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะตัดสินใจนะคะ
มันไม่ work
แต่ว่าเราก็ว่ามันโอเคแล้วนะ
ถ้าลง
ในราคา
ถ้าดูคลิปแรกไง
300 กว่าบาท
แต่ถ้าพอมารอบนี้
เนาะ ราคาจะมีน้ำที่เป็นน้ำชาให้นะ
เอาก็มีปูมีกุ้ง
โอ้โห
มีเบียร์ให้แต่ว่าถ้าจะกินน้ำเปล่าเนี่ย
ก็เท่าเดิม
เสียเงินนะคะเสียเงินเพิ่ม
ไม่เท่าเดิม
กับพวกน้ำ
เถียงฉัน
จำไม่ได้
โค้กอะไรพวกเนี้ย เสียเงินเพิ่มจ้า
ไปก
เธอจะเอาอะไรมาว่าไม่คุ้มเนี่ย ของน้อยอะไรเนี่ยปูเนี่ย
ปูมีไหมเนี่ย
ยังไม่ตายเลย
ยังดิ้นอยู่เลยเธอจ๋า
ไม่มีแล้วมีแค่ 2 ตัวครับใช่
ปูก็ยังไม่ตาย
แต่เดี๋ยวบอกทริคก่อนนะ ตอนหัวค่ำเนี่ย
เนี่ย
อุ้ยดูกุ้งกำลังหนี
ปูจะตัวเล็ก
ไหน
ถ้าปูตัวเล็กหมดไปแล้วเนี่ย
ตัวเล็กเข้าไป
เขาจะเริ่มเอาปูที่ตัว
โอ้โอ้
โอ้อีน้อย
ใหญ่ขึ้นมาลงนะคะ
ต้องรีบไปเอาลง
ส่วนตัวสำหรับเราเนาะ คุ้มแล้วล่ะ มากินเถอะ
ต้องไซส์อย่างนี้ดีวะ
ไม่แพงแล้ว
นี่ไซส์กระจิ๋วเกินไป
ฝากติดตามคลิป EP ต่อไปด้วยนะคะเราอยู่ที่นี่กัน
เดี๋ยว กลุ้ง
5 วันนะคะ พรุ่งนี้จะไปเที่ยวสวนสนุกนะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ